ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรมการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ setup ระบบ network เบื้องต้นนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ digiclass dot net นะครับ Enter เว็บไซต์เข้าไป เข้าไปที่หัวข้อ Interface Card slash Module นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ ดี เอส พี สี่จุดสี่ Demo Kit หรือว่า สองจุดสอง Base Module สี่จุดสี่ Base Module หรือว่า ดี เอส พี สี่จุดสี่ slash สองจุดสอง Core Module อันไหนก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีเป็นโปรแกรม Control Digit DSP นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านสามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ขึ้นไฟล์ให้ท่านดาวน์โหลดนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ตัว Setup ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Run ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้กด Next โปรแกรมจะถามว่าติดตั้งที่ path ไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงก็กด Next ไปเลยครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงก็กด Browse แล้วก็เลือก path ครับ อันนี้กด Next ครับ กด Next ไปเรื่อยๆครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับ อันนี้ติดตั้ง complete แล้วนะครับ ก็กด close ไปเมื่อทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ไอคอนเป็นโปรแกรม Digit DSP ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นที่จะเปิดโปรแกรม ก่อนที่จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาให้เราทำการตั้งค่า network ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับให้ทำการต่อสายแลนนะครับ จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเข้าไปที่ตัว ดี เอส พี นะครับ สายแลนหนึ่งเส้นนะครับ ต่อแบบนี้สายแลนหนึ่งเส้นต่อเข้าไปที่พอร์ตนี้นะครับ พอร์ตแลนแล้วก็จากนั้นเข้าไปที่ Network Property ครับก็จะได้หน้าต่าง Network Property คลิกไปที่ Ethernet ครับ แล้วก็ Property ไปที่ Internet Protocol เวอร์ชันสี่ ที ซี พี สแลช ไอ พี วี สี่ นะครับ กดที่ Property เบื้องต้นนะครับ ถ้ายังไม่ได้เซตค่าอะไรก็จะเป็นหน้าต่าง หน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่มีตัวเลขอะไรอยู่ ให้ท่านติ๊กไปที่ use the following ไอ พี address นะครับ ซึ่งค่า default ไอ พี ของตัว ดี เอส พี module นะครับ จะเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า นะครับ ให้เราตั้งค่าตัว ไอ พี ของเครื่องของเราไม่ให้ซ้ำกับตัว ดี เอส พี นะครับ เราตั้งเป็น หนึ่งเก้าสอง นะครับ ให้ตั้งอยู่ในวงเดียวกันนะครับ ตัวเลขสุดท้ายห้ามซ้ำกับ ดี เอส พี นะครับ ดี เอส พี จะเป็น หนึ่งห้าห้า ผมตั้งไม่ให้ซ้ำกับตัว ดี เอส พี ก็คือเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือว่าอะไรก็ได้ ห้ามซ้ำนะครับ ส่วน Subnet Mask ก็จะเป็น สองห้าสองห้าสองห้าศูนย์ นะครับ Default Gateway ยังไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ กด close ไปนะครับ ถ้าเป็นระบบ network ใหญ่ๆนะครับ ก็คือมี ดี เอส พี หลายๆตัว หรือว่ามี พี ซี หลายๆเครื่องนะครับ เราสามารถต่อผ่าน Ethernet Switch แบบนี้ได้นะครับ ก็คือกระจายไปหา ดี เอส พี แต่ละตัวแต่ละตัวแบบนี้นะครับ ถ้าผ่านระบบ ถ้าผ่านระบบ Wireless ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมี พี ซี ส่ง Wireless เข้าไปหาที่ตัว Access Point หรือว่าตัว Wireless นะครับ กระจายไปหาตัว ดี เอส พี อีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูซอฟต์แวร์กันก่อนนะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่ตัวซอฟต์แวร์เราขึ้นมานะครับ ปึ๊บ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับ Windows ก็จะขึ้นให้เรา Allow นะครับ ให้เราติ๊กที่ Allow ตรงนี้นะครับ สองตัวแล้วก็กด Allow Access ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไม่กดตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะทำงานผิดพลาดได้นะครับ เพราะว่าจะมีการส่งสื่อสารข้อมูลกับตัว ดี เอส พี อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้ท่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าท่านลืมติ๊กปุ๊บ ท่านต้องไปเข้าไปปิด firewall เองนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะเป็นได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น list ของ พี ซี ที่เชื่อมต่ออยู่ ตอนนี้มีอยู่เครื่องเดียวนะครับ ก็จะโชว์แค่เครื่องเดียว ท่านสามารถกดค้นหานะครับ เครื่อง พี ซี ได้โดยที่ปุ่มนี้นะครับ เบื้องต้นถ้าเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับ โปรแกรมก็จะค้นหาตัว พี ซี ให้เองอัตโนมัตินะครับ สมมุติว่าเราต่อ พี ซี เข้ามาเพิ่มทีหลังนะครับ แล้วก็สามารถกดค้นหาตรงนี้ได้ ก็จะโชว์ list ของตัว พี ซี ขึ้นมานะครับ ว่ามีเครื่องไหนที่ใช้งานร่วมอยู่ด้วยบ้างนะครับ กี่เครื่อง เรามาดูที่แท็บ Option กันก่อนนะครับ แท็บ Option จะเป็นที่ตรงนี้นะครับเป็น Select Network Interface อาจจะเป็นการเลือก Network Card ที่จะให้ตัวซอฟต์แวร์นะครับ สื่อสารข้อมูลกับ ดี เอส พี นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น LAN นะครับ ถ้าเกิดท่านใดต่อผ่าน Wireless ก็เลือกที่ Wireless นะครับ อันนี้จะเป็น list ตัว Network Card ที่มีในเครื่องนะครับ เสร็จแล้วก็กด Save นะครับ โปรแกรมจะให้เรา Restart ทีหนึ่งแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ แบบนี้นะครับกลับมาที่หน้า Option อีกทีนะครับตรง Setting นะครับ ตรง Setting Search ดี เอส พี on Startup ก็คือโปรแกรมค้นหา ดี เอส พี อัตโนมัติตอนเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตรงนี้นะครับสองตัวนี้เป็นการตั้งค่าให้สำหรับท่านที่ใช้ พี ซี สเปคต่ำๆนะครับ ท่านสามารถเพิ่มค่าตรงนี้ได้นะครับ สองจุดเป็นตัว refresh rate ของ วี ยู แล้วก็ Control Full Time ครับ ตั้งค่าให้สูงขึ้นนะครับ ก็ถ้า พี ซี สเปคต่ำก็จะช่วยได้นะครับ ถ้าท่านใดใช้ พี ซี สเปคสูงอยู่แล้วก็ใช้ค่า default ไปนะครับ จากนั้นมาที่หน้า Device Manage ทำการค้นหา ดี เอส พี นะครับ โดยกดที่ Search ดี เอส พี Device ตรงนี้นะครับ ก็จะเจอ ดี เอส พี ที่เราต่ออยู่นะครับ ตอนนี้ต่ออยู่จำนวนหนึ่งตัวนะครับ ก็จะแสดงชื่อ แสดง ไอ พี แม็ก Group Model Status Edit Mute ตรงนี้นะครับ ถ้าจะ mute ทั้งหมดก็ mute ที่จุดนี้ได้นะครับ กดไปที่ mute ตรงนี้ ทุก output ก็จะ mute เลยนะครับ หากท่านต้องการที่จะ control พารามิเตอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Cross อี คิว อะไรต่างๆ ให้ท่านกดที่ปุ่ม Edit ก็จะเป็นการ Control พารามิเตอร์ของ ดี เอส พี ตัวนั้นๆนะครับ กดไปที่ Edit ปุ๊บ อ่า ก็จะโชว์เป็น Input Section Input Section ก็จะมีเลือก Input เลือก Input Source มี Link มี Mute มี Gain มี Phase มี Delay มี อี คิว Output ก็มี Matrix มี Link มี X over นะครับ อี คิว เอฟ ไอ อาร์ Delay Gain Phase Limiter แล้วก็ Mute นะครับ ส่วนรายละเอียดของแต่ละโมดูลเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันทีละโมดูลไว้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงเข้ามาดูก่อนนะครับ อันนี้คือเปิดเสียงผ่านอนาล็อกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ต่ออนาล็อกอยู่ สมมุติว่าเรามีการ์ดดันเต้นะครับ เราจะสามารถส่งสัญญาณเสียงผ่านสายแลนได้เลยนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Input ที่เป็นการ์ดดันเต้ก็คือดิจิตอลหนึ่งถึงดิจิตอลแปดนะครับ อันนี้ผมเลือกไปที่ดิจิตอลนะครับ ก็คือเลือกสัญญาณจากการ์ดดันเต้นะครับ ผมจะปล่อยสัญญาณเสียงจากการ์ดดันเต้เข้ามา อันนี้คือเสียงจากการ์ดดันเต้นะครับ นี่ครับเสียงจากการ์ดดันเต้ ผมก็สามารถต่อถอด ตรงที่เป็นอนาล็อกได้เลย ก็คือเสียงก็จะผ่านสายแลนนะครับ เข้ามาที่บอร์ดได้เลยนะครับผมปิดเสียงแป๊บหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นการติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ setup โปรแกรมเบื้องต้น น่าจะเป็นการสอนการใช้งานซอฟต์แวร์นะครับในโมดูลต่างๆกันครับ สวัสดีครับ